สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารายชุนนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เกิดก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับ วันนี้นะคะก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยง ที่ผู้สูงอายุควรจะทราบนะคะ เพราะว่าด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะมักจะมาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจริงไหมคะ ทีนี้ พอเป็นเช่นนี้ค่ะสำหรับผู้สูงวัยที่เกษียณอายุนะคะไปแล้วทุกท่านนะคะ ก็ว่าก็เป็นเรื่องดีนะคะที่เราควรจะต้อง ศึกษาแล้วก็ดูวิธีการป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือถ้าเกิดเนี่ยก็ขอให้เป็นแบบน้อยที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีไหมคะว่าแล้วอะไรคือความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆในผู้สูงอายุได้บ้างนะคะ ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มีการเผยแพร่ข้อมูลนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับ สิบความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะความเสี่ยงที่หนึ่งนะคะเรามาฟังกันเลยค่ะ เรื่องแรกคืออารมณ์ ซึมเศร้าค่ะ ปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยค่ะก็เป็นปัญหาสำคัญในวัยสูงอายุเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะโรคซึมเศร้านะคะที่วัยผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสที่เป็นไปได้มากกว่าวัยอื่นๆเลยนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านทางด้านร่างกายนะคะเมื่ออวัยวะต่างๆของเราเสื่อมลงนะคะก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลง ของร่างกายนะคะที่ทำให้เราเห็นอยู่นะคะเช่นผมขาวผิวที่เริ่มเหี่ยวย่นนะคะปวดเข่าปวดขานั่ง นานๆยืนนานๆก็ อาจจะเกิดอาการปวดได้นะคะหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงในบทบาท ทางสังคมนะคะโดยเฉพาะคนในช่วงวัยเกษียณค่ะที่เมื่อถึงเวลาที่ต้องถอดหัวโขนถอดยศถอดตำแหน่งค่ะก็เหลือเป็นผู้สูงวัยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ หรือแม้กระทั่งโอกาสที่จะเกิดความสูญเสียคนรักในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคู่ชีวิตนะคะ ถ้าหากเราไม่ได้ เต็มตัวเต็มใจมาสำหรับ การเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะคะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วแน่นอนค่ะย่อมส่งผล ให้เกิดความเสี่ยงต่ออาการโรคซึมเศร้าหรือภาวะซึมเศร้าได้ง่ายมากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดผู้ผู้สูงอายุเป็นภาวะซึมเศร้าแล้วเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายตามมาได้ด้วยนะคะเช่นอาจจะเกิดอาการ เบื่อหน่ายหมดกำลังใจ นะคะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่มีไม่มีใครต้องการนะคะทำให้ ขาดกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปหรือแม้กระทั่งบางคนก็แบบเบื่ออาหารนะคะเบื่อสังคมรอบข้างกลายเป็นคนเก็บตัว ดังนั้นถ้า เรา รู้สึกตัวว่าเรามีภาวะ แบบนี้แล้วนะคะก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์หรือถ้าเกิดว่าสมาชิกในครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่แล้วมีสังเกตได้ว่า เริ่มมีภาวะซึมเศร้าหรือมีอาการที่ผิดปกติไปนะคะก็ควรจะต้องเช่นแบบอาจจะแยกตัวหรือแบบเบื่อหน่ายนะคะหรือแบบหน้าตาไม่สดชื่นรื่นเริงเลยนะคะก็อาจจะต้องรีบพาไปพบแพทย์นะคะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อันเรื่องนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องที่สองคือความเสี่ยงของการล้มนะคะเรื่องล้มนี่ก็พูดกันมาเยอะมากแล้วเหมือนกันนะคะก็คือ มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด การหกล้มแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดมีกระดูกหัก หรือสะโพกหักก็อาจจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ การหกล้มเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่าเราพบมากเลยนะคะในผู้สูงอายุที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการหกล้มมากถึง ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสถิติของกรมควบคุมโรคเขาบอกมานะคะแต่ยิ่งถ้าเกิดอายุเพิ่มมากขึ้นในวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะถึง สามสิบสองถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วค่ะก็จะหกล้มในช่วงกลางคืนเนี่ยแหละค่ะเวลาเข้าห้องน้ำเพราะว่าแบบทรงตัวไม่ได้นะคะหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของความเสื่อมของข้อต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นต้นเหตุนะคะหรือเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้เกิดการพิการและเสียชีวิตได้ด้วยวิธีการป้องกันก็ทำได้หลายๆวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับบ้านให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะคะปรับพื้นบ้านให้เรียบปรับในเรื่องของ เอ่อการวางสิ่งของต่างๆที่ไม่ให้เกะกะตามทางเดินนะคะหรือแม้กระทั่งการเสริมสร้างสุขภาพและกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุเองให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะก็จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุมีความคล่องตัวแล้วก็เคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะผู้ดูแลผู้สูงอายุเองก็ควรจะต้อง หมั่นใส่ใจนะคะแล้วก็ให้ความสังเกตในเรื่องของวิธีการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าผู้สูงอายุเคลื่อนไหวได้ช้าลงหรือมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวก็จะต้องรีบพาไปพบแพทย์นะคะ ความเสี่ยงเรื่องที่สามคือเรื่องสมองเสื่อมนะคะเพราะว่าสมองเสื่อมก็เกิดขึ้นได้มากเลยนะสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่วัยหกสิบห้าปีขึ้นไปนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อการ สูญเสียความทรงจำนะคะในเรื่องของกระบวนการรับรู้การเรียนรู้การวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆร่วมด้วยนะคะวิธีการป้องกันภาวะสมองเสื่อมเราก็ เอ่อสามารถทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมองให้ทำงานอยู่เป็นประจำด้วยการทำกิจกรรมต่างๆที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของความคิดในเรื่องของ เอ่อการความจำนะคะ เช่นเกมการเล่นเกม การทำกิจกรรมต่างๆนะคะ การฝึกสมาธิ การฝึกความจำ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน นอกจากนั้นนะคะ ผู้สูงอายุที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง ก็อาจจะสามารถที่จะหางานอดิเรกทำเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็กระตุ้นในการทำงานของสมองได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะแบบไปเป็นอาสาสมัครรับทำงานพาร์ทไทม์นะคะ หรือปลูกต้นไม้ทำอาหารแปลหนังสือก็อาจจะทำงานอดิเรกและยังได้รายได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แนะนำให้ผู้สูงอายุทุกท่านทำเพื่อ มีเวลาที่จะใช้สมองของตัวเองอยู่กระตุ้นการทำงานของสมองอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของสมองเสื่อมนะคะ ความเสี่ยงต่อไปคือเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ การทำงานของอวัยวะต่างๆก็เสื่อมถอยลงถูกไหมคะ กล้ามเนื้อก็เป็นหนึ่งในอวัยวะที่เสื่อมถอยลงทุกวันหากไม่ได้รับการกระตุ้นนะคะ ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยง เรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า ในเรื่องของเส้นใยของกล้ามเนื้อเนี่ยมีการหดตัว แล้วก็มีกล้ามเนื้อลดลงเนื่องจากไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะคะ เพราะกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายค่ะ มีหลายขนาดมากเลยนะคะ ตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ อย่างเช่น กล้ามเนื้อที่มือนะคะ อย่างเช่นกำมือแน่นกำมือไม่แน่น รวมไปถึงกล้ามเนื้อแขนขาหรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยอาจจะเกิดได้ในผู้สูงอายุ บางคนเมื่อเป็นแล้ว เป็นในช่วงสั้นๆ เป็นแล้วก็หายไป แต่บางครั้งค่ะ มันก็อาจจะเกิดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ วิธีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นประจำนะคะ เช่น ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งว่ายน้ำ หรือออกกำลังกายประเภทอื่นที่ผู้สูงอายุชื่นชอบนะคะ ผู้สูงอายุควรจะหมั่นสังเกต แล้วก็ตรวจสอบหมายถึงว่าเช็คร่างกายกับแพทย์เป็นประจำอยู่นะคะ แล้วก็ประเมินในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นระยะระยะด้วยนะคะ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อของเรามีประสิทธิภาพแข็งแรงนะคะ ความเสี่ยงต่อไปก็คือการเดินช้าค่ะ สมรรถภาพของร่างกายของผู้สูงอายุที่เสื่อมลงเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเราเดินช้าลง ซึ่งอาจจะเป็นผล เนื่องมาจากความเสื่อมของเนื้อเยื่อของข้อกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะ แล้วถ้าเกิดผู้สูงอายุรายท่านไหนที่อาจจะมีอาการเจ็บป่วยร่วมด้วยแล้วเนี่ย นะคะ อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของการเดินเนี่ยลดลงนะคะ ทีนี้วิธีการง่ายๆก็คือว่าเราควรจะผู้สูงอายุควรจะต้องฝึกเดินเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ คือ ผู้สูงอายุหลายๆท่านค่ะ บางทีแบบอยู่ที่บ้านเนี่ยก็แบบ ไม่อยากออกกำลังกายก็คือจะนั่งดูทีวี อยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะไม่ไม่ออกไปไหนเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ออกกำลังกายเลยอันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการเดินช้าขึ้นได้นะคะทีนี้วิธีการแก้แก้ไขก็คืออาจจะต้องให้ผู้สูงอายุเริ่มเดินนะคะอาจจะเริ่มจากวันละห้าถึงสิบนาทีนะคะแล้วก็เพิ่มเป็นยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยทุกๆวันเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุด้วยในการเดินนะคะอาจจะต้องใส่ เครื่องช่วยพยุงสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทรงตัวนะคะ ทีนี้ท่านผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าเขาบอกว่าการเดินเนี่ย ความเร็วของการเดินเนี่ยเป็นตัวพยากรณ์อายุขัยได้ด้วยนะคะเพราะเขาพบว่าผู้สูงอายุในวัยเจ็ดสิบห้าปีเนี่ย ที่เดินช้าเนี่ยจะเสียชีวิตเร็วกว่าผู้สูงอายุที่เดินด้วยความเร็วปกติถึงหกปีเลยนะคะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าคือถ้าเกิดว่าเราเดินเร็วขึ้นเนี่ย แปลว่าเรากระฉับกระเฉงขึ้นเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายเราเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาให้เห็นด้วยว่าก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่เดินเลยหรือเดินช้าลงเนี่ยค่ะก็จะทำให้ มีความเสี่ยงในการที่จะเจ็บป่วยได้มากขึ้นนะคะ ความเสี่ยงต่อไปก็คือในเรื่องของประสาทสัมผัสค่ะ นะคะอวัยวะในการรับสัมผัสภายนอกของเราเนี่ยนะคะที่สำคัญสำคัญเนี่ยค่ะก็คือ หูตาจมูกปากผิวหนังนะคะ ก็ห้าส่วนประสาทสัมผัสห้าส่วนที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันทีนี้เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะประสาทสัมผัสเหล่านี้ก็จะเสื่อมถอยลงค่ะ นะคะเริ่มต้นจากตาเนี่ยก็คือว่าตาที่อาจจะเริ่มมองเห็นไม่ชัดนะคะ แน่นอนค่ะอายุสี่สิบก็มีสายตายาวมาเยือนแล้วนะคะอาจจะต้องใส่แว่นสายตายาวช่วยนะคะก็ทำให้การมองเห็นไม่ดีเหมือนอย่างเคยนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรูม่านตาที่เล็กลงนะคะตอบการตอบสนองต่อแสงลดลงหนังตาตกนะคะแก้วตาอาจจะมีความขุ่นมัวหรืออาจจะเป็น ปัญหาของโรคตาต้อนะคะชนิดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกต้อหินต้อลมต้อเนื้อนะคะซึ่งเรื่องเกี่ยวกับตาเนี่ยก่อยได้เคยคุยกับคุณพ่อนะคะแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังในรายการนี้ไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะถ้าเกิดใครที่สนใจอาจจะเข้าไป ฟังซ้ำได้นะคะทาง Facebook คิว เอฟ เอ็ม นะคะ นอกจากนั้นผู้สูงอายุบางท่านค่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อลูกตาเสื่อมนะคะความไวต่อการมองภาพลดลงเวลามืดหรือเวลากลางคืนเนี่ยก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนนะคะ อาจบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องตาแห้งหรือเยื่อบุตาระคายเคืองนะคะ ก็ทำให้มองเห็นไม่ไม่ชัดทีนี้เวลามองเห็นไม่ชัดก็จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆไปด้วยนะคะเช่น อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการหกล้มนะคะเพราะมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะคะแล้วก็ อาจจะไม่สามารถขับรถได้แล้วเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการกะระยะผิดพลาดขับรถก็ไปชนโน่นชนนี่บ่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ประสาทสัมผัสส่วนที่สองคือหูค่ะ นะคะแน่นอนค่ะเมื่ออายุมากขึ้นนะคะประสาทหูก็จะเสื่อมลงก็จะได้ได้ยินไม่ค่อยชัดหรือบางทีที่เราได้ยินกันว่าเป็นผู้สูงอายุก็จะเป็นหูตึงนะคะ ทีนี้เอ่อก็รักษาได้ไหมได้หยอดยาอาจจะหายแต่ถ้าเกิดเป็นมากถึงขนาดที่ประสาทหูเสื่อมแล้วเนี่ยก็อาจจะ ต้องใช้เครื่องช่วยฟังนะคะหรืออาจจะทำให้ไม่ได้ยินอย่างถาวรไปเลยนะคะทีนี้เมื่อเราได้ยินเสียงลดลงเนี่ย ทำให้หูตึงมากขึ้นเนี่ยนะคะเวลาที่เราพูดเราก็จะพูดเปลี่ยนไปนะคะหรือเวลาฟังฟังคนอื่นพูดไม่ได้ยินก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยลดลงไปนะคะมีอาการอาจจะเกิดอาการเวียนศีรษะแล้วก็เคลื่อนไหวไม่คล่องตัวได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประสาทหู นะคะ เรามาดูเรื่องประสาทสัมผัสทางจมูกก็คือการดมกลิ่นนะคะ คือพอเมื่อเราสูงอายุขึ้นค่ะ เอ่อการดมกลิ่นการรับรู้ทางด้านกลิ่นก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะเนื่องจากเยื่อบุโพรงจมูกเนี่ยอาจจะเสื่อมลงนะคะต่อม ที่ทำหน้าที่รับกลิ่นเนี่ยก็จะด้อยลงนะทำให้บางทีค่ะ เราไม่ได้กลิ่นอาหาร นะคะพอไม่ได้กลิ่นอาหารก็ทำให้เราทานอาหารไม่อร่อยถูกไหมคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการเบื่ออาหารนะคะทานอาหารได้น้อยลงนะคะนอกจากนั้นค่ะปัญหาของจมูกไม่ได้กลิ่นเนี่ย เอ่ออาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายมากกว่าแค่ภาวะเบื่ออาหารนะคะก็คือ ในเรื่องของ ถ้าเราไม่ได้กลิ่นแล้วถ้าหากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไฟไหม้หรือเวลาเราทำอาหารแล้วอาหารมีกลิ่นไหม้เนี่ยเราไม่ได้กลิ่นเนี่ยก็จะทำให้เกิด อันตรายได้เช่นกันนะคะ ต่อไปก็คือปัญหาทางด้านช่องปากค่ะ ช่องปากก็ประกอบไปด้วยลิ้นนะคะที่มีไว้รับรสแล้วก็ฟันที่มีไว้บดเคี้ยวนะคะเมื่ออวัยวะในช่องปากของเราเสื่อมลงค่ะต่อมรับรสต่างๆก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะ เราอาจจะแบบรสชาติ อาหารที่เราทานก็อาจจะเพี้ยนไปนะคะอาจจะแบบมีรสขมรสเปรี้ยวรสเค็มที่แบบทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราทานอาหารไม่อร่อยเหมือนเดิมนะคะหรือถ้าผู้สูงอายุบางบางรายนะคะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องฟันผุฟันหลุดนะคะอันนี้ก็แน่นอนค่ะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของการบดเคี้ยวอาหารนะคะ ทานอาหารแข็งๆเหนียวๆก็ไม่ได้แล้วนะคะนี่พอเคี้ยวไม่ละหรือบางครั้งนะคะเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ละเอียดก็ส่งผลให้ระบบ การย่อยไม่สมบูรณ์นะคะอาจจะทำให้ปวดท้องนะคะหรือ บางรายอาจจะมีปัญหาเรื่องแผลในช่องปากนะคะเช่นเป็นร้อนในค่ะก็อาจจะทำให้ทานอาหารลำบากไปด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องการกลืนในผู้สูงอายุนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะคะซึ่งส่งผลต่อการทำให้เกิดการสำลักอาหารนะคะซึ่งถ้าสำลักอาหารแล้วอย่างที่บอกค่ะมันจะมีอันตรายอาจจะส่งผลไปถึงการติดเชื้อในปอดถ้าหากมีการสำลักบ่อยครั้งได้ด้วยนะคะ ประสาทสัมผัสสุดท้ายที่ เอ่ออาจจะมีความเสื่อมก็คือปัญหาเรื่องของผิวหนังนะคะผิวหนังผู้สูงอายุก็จะแห้งความชุ่มชื้นก็จะน้อยลงนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้นทีนี้พอผิวแห้งอาจจะเกิดเป็นการตกสะเก็ดนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการคันถูกไหมคะบางที ผิวหนังก็จะเริ่มบางลงเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ จะมีปัญหาเรื่องผิวแห้งผื่นคันแล้วผิวถลอกง่ายเนี่ยนะคะแล้วเวลามีแผลอะไรก็จะหายยากนะคะประสาทสัมผัสทางผิวหนังก็จะลดลงนะคะดังนั้นผู้สูงอายุก็ควรจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพผิวนะคะหมั่นทำความสะอาดผิวหนังแล้วก็ทาโลชั่นเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะแล้วก็ หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการหมักหมมของเชื้อโรคต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดผื่นคันเชื้อราแบคทีเรียนะคะโดยเฉพาะในกรณีของผู้ป่วยติดเตียงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือต้องเพิ่มความระมัดระวังในการดูในเรื่องของแผลกดทับด้วยนะคะ ความเสี่ยงต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ ก็พอสูงอายุขึ้นค่ะความเสื่อมของเซลล์และกล้ามเนื้อหูรูดต่างๆก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาการขับถ่ายนะคะทั้งในเรื่องของการถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระนะคะ เราจะพบบ่อยๆเลยจริงไหมคะว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านนี่ก็อาจจะมีอาการกั้นปัสสาวะไม่อยู่มีปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะราดได้นะคะ หรือปัสสาวะบ่อยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะเกิดใน ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะแต่ว่าผู้ชายก็ ผู้สูงอายุผู้ชายก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะในเรื่องของความเสี่ยงของต่อมลูกหมากโตนะคะหรือว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะอันนี้ก็พบได้มากในในเพศชายนะคะ ปัญหาเรื่องของอุจจาระในผู้สูงอายุก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการที่ผู้สูงอายุไม่สามารถที่จะกั้นอุจจาระได้นะคะในบางรายนะคะ ในทางตรงกันข้ามก็ผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกเป็นประจำนะคะเนื่องจากกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เนี่ยลดการบีบตัวลงตามอายุนะคะที่เพิ่มมากขึ้นทีนี้พอผู้สูงอายุเคลื่อนไหวน้อยลงไม่ค่อยออกกำลังกายทานผักผลไม้น้อยดื่มน้ำน้อย นะคะก็อาจจะ มีผลทำให้เกิดปัญหาท้องผูกได้เหมือนกันนะคะ ความเสี่ยงต่อไปคือโรคกระดูกพรุนค่ะปัญหาโรคกระดูกของผู้สูงอายุเนี่ยเกิดจากแคลเซียมนะคะก็คือแคลเซียมเนี่ย ลดน้อยลงนะคะ ทำให้น้ำหนักของกระดูก ลดลงนะคะเปราะ หักง่ายนะคะแล้วบางคนก็ความยาวของกระดูกก็จะหดสั้นลงนะคะหมอนรองกระดูกก็จะบางลงนะคะ ทีนี้มันก็จะส่งผลให้ผู้สูงอายุบางรายก็จะมีหลังค่อมนะคะ ความสูงลดลงเคลื่อนไหวไม่สะดวกนะคะอาจจะแบบ มีอาการปวด ข้อปวดเข่าปวดกระดูกได้ด้วยนะคะภาวะกระดูกพรุนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะพบมากในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะโดยเฉพาะในวัยหลังหมดประจำบึกประจำเดือนไปแล้วนะคะหรือช่วงวัยทองเนี่ยนะคะ วิธีการเสริมสร้างมวลกระดูกให้เพิ่มขึ้นก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำนะคะก็จะช่วยลด ความเบาบางของมวลกระดูกไปได้นะคะแล้วก็ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องตรวจเช็คมวลกระดูกเป็นประจำนะคะกับแพทย์นะคะเพื่อให้รู้วิธีการป้องกันนะคะแล้วก็แก้ปัญหาได้ถูกวิธีนะคะ ความเสี่ยงต่อไปคือเรื่องของ การทรงตัวนะคะ การทรงตัวของผู้สูงอายุเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยคือจะต้องทำงานร่วมกัน ถ้าผู้สูงอายุมีการทรงตัวที่ดีเนี่ยค่ะจะส่งผลให้เกิดความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ทีนี้ปัญหาที่พบบ่อยค่อนข้างบ่อยในผู้สูงอายุก็คือ การทรงตัวเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น เดินเซนะคะ การก้าวที่สั้นลงนะคะหรือแม้กระทั่งหลังค่อมหลังแอ่นนะคะ การก็ส่งผลให้การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะถ้าผู้ผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องการทรงตัวเนี่ยค่ะนอกจากจะทำให้บุคลิกภาพเปลี่ยนไปแล้วนะคะท่าทางแบบเดินก็จะไม่สง่าผ่าเผยเหมือนสมัยหนุ่มสาวนะคะก็อาจจะทำให้เดินเซแล้วก็เป็นปัญหาเป็นสาเหตุของทำการทำให้เกิดหกล้มได้ด้วยนะคะวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการทรงตัวเนี่ยค่ะสามารถทำได้ด้วยการทำกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับสรีระของผู้สูงอายุในแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ก็อาจจะถ้าถ้าท่านไหนมีความรู้สึกว่าเดินเซนะคะหรือแบบการทรงตัวมีปัญหาก็ต้องเข้าไปตรวจประเมินในเรื่องของการทรงตัวเพื่อให้คุณหมอท่านได้แนะนำวิธีการบริหารทำกายภาพบำบัดที่เหมาะสมนะคะ ความเสี่ยงสุดท้ายค่ะคือเรื่องของความอึดนะคะความอึดคืออะไรความอึดก็คือความอดทนของร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะความอึดของร่างกายมันก็จะลดน้อยลงนะคะยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เรายังหนุ่มสาวนะคะในวัย ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยเวลาที่เราเดินขึ้นบันไดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดหลายๆชั้นโดยที่ไม่เหนื่อยถูกไหมคะทีนี้พอเราเริ่มวัยสี่สิบแล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นนะคะ ขึ้นบันไดในระยะเท่าเดิมจำนวนชั้นเท่าเดิมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยค่ะจะเป็นวิธีสำคัญเลยนะคะที่จะช่วยเพิ่มความอึดหรือความทนทานของกล้ามเนื้อนะคะ ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วการวิ่งนะคะก็จะทำให้อวัยวะต่างๆมีความทนทานมีความอึดมากขึ้นระบบการไหลเวียน ดีขึ้นนะคะการทำงานของปอดดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราได้รับออกซิเจนเข้าไปมากขึ้นนะคะออกซิเจนก็สามารถที่จะเข้าไปสร้างพลังงานให้กับกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะคะทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเรามีความอึดแค่ไหนมันก็จะมีการทดสอบทางการแพทย์เหมือนกันนะคะทดสอบระดับความอึดนะคะในผู้สูงอายุท่านไหนที่มีความรู้สึกว่า เออ เราทำอะไรเราก็เหนื่อยง่ายนะคะก็อาจจะต้องลองดูลองลองเริ่มจากการออกกำลังกายดูนะคะว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็มีมีเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้ระดับความอึดเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ในหลายๆกรณีค่ะความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะสิบความเสี่ยงนี้นะคะ ก็เกิดจากพฤติกรรมของเราเองด้วยนะคะในช่วงที่เราอยู่ในวัยหนุ่มสาวหรือวัยทำงานนะคะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงในวัยสูงอายุนะคะ ทีนี้พฤติกรรมความเสี่ยงต่างๆเนี่ย อาจจะส่งผลทำลายสุขภาพของเราโดยที่เรานึกไม่ถึงเลยนะคะกว่าจะนึกได้อีกทีมันก็สายไปแล้วนะคะทีนี้เรามา ลองดูนะคะว่าพฤติกรรมความเสี่ยงอะไรที่จะส่งผลต่อสุขภาพของเราเมื่อเราแก่ตัวลงนะคะเรื่องแรกเลยก็คือการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาเยอะมากเลยนะคะว่า คือเรารู้ว่าบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีอันตรายต่อร่างกายนะคะแต่ในปัจจุบันเราก็ยังพบผู้สูงอายุเนี่ยประมาณร้อยละสิบห้าถึงยี่สิบที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็คือสูบต่อเนื่องมาตั้งแต่วัยหนุ่มเลยนะคะเลิกไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่เราเห็นก็คือเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนสูบบุหรี่ก็จะดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะก็คือควบคู่กันไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งตับนะคะตับแข็งนะคะแล้วก็ เรื่องนี้ก็จะแบบส่งผลให้เป็น โรคร้ายแรงในอนาคตนะคะความเสี่ยงที่สองก็คืออุบัติเหตุในการขับขี่หรือโดยสารรถยนต์หรือรถประจำทางรถมอเตอร์ไซค์นะคะปัจจุบันนี้ก็มีผู้สูงอายุที่ยังขับรถอยู่ประมาณร้อยละห้าสิบนะคะแล้วก็ ที่สำคัญค่ะผู้สูงอายุหลายๆคนเนี่ยก็ ไม่มีใบขับขี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะหรือถ้าเกิดใครที่ขับขี่จักรยานยนต์ก็ไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะหรือแม้กระทั่งคนซ้อนท้ายก็ไม่สวมนะคะคือเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะที่ประสบอุบัติเหตุ ในการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพบว่าไม่สวมหมวกกันน็อกเพราะว่าคิดว่าโอ๊ยไปแค่ปากซอยเองไปแค่ตลาดเองใกล้ๆแค่นี้ไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกก็ได้ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วค่ะก็จะส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุเนี่ยแหละค่ะจะ เป็นเอ่อเจ็บป่วยค่อนข้างมากนะคะอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่า เสียชีวิตได้เลยนะคะจากเรื่องนี้นะคะต่อไปก็คือความเสี่ยงเรื่องการบริโภคอาหารที่มักจะทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะอาหารหวานมันอาหารหวานอาหารรสจัดเค็มจัดนะคะอันนี้ก็จะส่งผลต่อโรคหลายๆโรคตามมานะคะหรือแม้กระทั่งความเสี่ยงในเรื่องของการออกกำลังกายที่ คนส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยยอมออกกำลังกายหรือออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พอเมื่อสูงอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะอ่อนแอลงนะคะแล้วก็ไม่แข็งแรงแล้วก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บได้มากนะคะ ส่วนความเสี่ยงสุดท้ายนะคะก็คือพฤติกรรมของ การนอน ไม่หลับนะคะหรือปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะตั้งแต่ในวัยหนุ่มสาวหรือหรือในวัยสูงอายุก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะการพักผ่อนไม่เพียงพอต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพร่างกายได้ค่อนข้างที่จะมากนะคะนี่ค่ะปัจจัยเสี่ยงจากพฤติกรรม ต่างๆนะคะที่บางทีเราก็ทำมาด้วยความเคยชินนะคะตั้งแต่วัยหนุ่มสาวจนกระทั่งวัยสูงอายุแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพในวัยสูงอายุ ตามมาได้นะคะ และที่สำคัญค่ะในเมื่อเรารู้แล้วว่ามีความเสี่ยงต่างๆนะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมบางพฤติกรรมเป็นพฤติกรรมที่ ที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราในวัยสูงอายุแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันถามว่าป้องกันได้ไหมเราสามารถป้องกันได้ค่ะนะคะโดยที่เรา ควรที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะหันมาดูแลสุขภาพนะคะใส่ใจเรื่องการบริโภคอาหารโภชนาการที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยให้ความเสี่ยงต่างๆลดลงไปแล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุข เอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะก่อยขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ